สวัสดี วันนี้ไปเจอของดีมาอีกแล้ว เลยรีบมาบอกก่อน เดี๋ยวก็หาว่าแบบเออกักอีกอะไรอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเออดูตัวอย่างจากเพื่อนๆเพื่อนๆก็แบบเออกักเกิกอะไรอย่างงี้แต่เราก็ <laughs> พาดพิงคนอื่นตลอดเวลานะคะ นี่เลยตัวนี้ Mask แซดนะเป็นมาร์กหน้านอน ชื่อว่าแซดใช้สีเกิดแน่ พี่เค้กได้ดับอนาถไปแล้วเมื่อวานนะคะ หลังจากที่อยากจะเป็นเจ้าหญิง Frozen ก็นะ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะ ก็อยู่ในคลิปออฟฟี่แมลงเมียงเต็มไปหมดนะคะ มากมาย ฉะนั้นก็ต้องมุดหน้าเหมือนอยากจะเกิดใหม่ก็นี่เลยค่ะ เกี่ยวไหมมันก็ไม่เกี่ยวกันนี่ว่า <laughs> คือยังไงเอาว่าตัวนี้นะพี่เค้กจะเล่าประวัติความเป็นมาของตัวนี้ฟังเพราะว่าก่อนจะใช้อะไรอย่างเงี้ยพี่เค้กก็ต้องศึกษาก่อนว่า เอ๊ะเขามาจากไหนหรืออะไรยังไง เพราะว่าผิวหน้าเป็นสิ่งที่แบบสำคัญสำหรับชีวิตพี่มากแม้ว่าเราจะดูแบบเออปลวกหรืออะไรไงก็แล้วแต่นะเราก็ต้องบำรุงดูแลให้ดีนะ อย่าง Mask ตัวนี้เนี่ยเขาส่วนใหญ่นะเขาจะมาจากพวกผลไม้เรียกว่าเป็นแบบว่า superfruit เข้าใจปะ superfruit นี้นะคะก็มาจากผลแครนเบอรี่ออร์แกนิกจากแคนาดา ดีจังเลยนะตัวนี้เนี่ยก็จะถูกเพาะปลูกโดยแบบวิธีธรรมชาติอย่างที่บอกในเรื่องออร์แกนิกนะ Mask ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Mask ที่ค่อนข้างเข้มข้น แต่ว่ามันจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะ วิธีการใช้ไม่ยากเลยเราก็พอกไว้ Mask ไว้แล้วเราก็ไปนอน ไม่ต้องกลัวนะคะ Mask ตัวนี้อ่ะมันจะซึมเข้าผิวเลย มันจะไม่ทำให้เลอะหมอนแล้วก็เลอะอะไรก็แล้วแต่ ในขณะที่เรานอนเนี่ยนะคะเนื้อไอพวกเนื้อเนื้อครีมเนี่ยมันจะช่วยดูแลผิวบำรุงผิวเราอย่างล้ำลึกโอ้โหพูดจาดูดีมีสาระจะช่วยในเรื่องของการกระชับผิวนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วเราจะเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลองใช้เลยนะกับ Mask แซดใช้สิเกิดหลังจากที่เมื่อวานดับอนาถไปก็ต้องลองใช้นิดนึงแต่จี้เค้กจะให้ดูเนื้อครีมนะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ เนื้อครีมเป็นประมาณนี้เข้มข้นมากอ่ะจริงๆ เหตุผลที่ทำไมเราจะต้องใช้ Mask แซดไม่ยากเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำไมข้อแรกเลยนะคะ Mask เนี่ยจะช่วยปรับผิวขาวให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้นอันนี้คือข้อแรกข้อที่สองเห็นผลรวดรวดเร็วภายในข้ามคืนนะคะข้อที่สามก็จะคือลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำนะข้อที่สี่เนี่ยมันผิวจะ firm กระชับเรื่องในเรื่องของรูขุมขนด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันมาจากผลไม้สารสกัดจากแบบ ออร์แกนิกทั้งหลายทั้งหลายทั้งแหล่นะคะต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยสร้างคอลลาเจนแล้วถามว่าอายุเท่าไหร่ใช้ได้สิบห้าถึงสี่สิบห้าบวกใช้ได้ตลอดเลยค่ะถามว่าทำไมพี่เค้กต้องดูคือเราก็ต้องศึกษาเราศึกษาปุ๊บเราต้องเขียนมาเลยว่าเป็นข้อๆว่าอ่ะมันดีเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มาบอกเพื่อนๆถูกเข้าใจไหม ก่อนใช้ Mask ZASS white crystal mask หลังใช้เป็นไงคะ โอ้ยออร่าเกิดอะแก เอาเป็นว่าใครขายอะไรยังไงก็เต็มที่เลย ลืมบอกนะคะ ถ้าใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆ นานาของมาร์กตัวนี้
เน็ตเอา
ใช่ เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก นะคะ slash sa cosme z z z โอ้ยแทนที่จะพูดถูกโอ้ย ดับเบิลยู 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 นะคะ Facebook slash z z z cosmetic Z A S S นะคะ แล้วก็ cosmetic มีกลัวไม่มีมีแน่นอน
คนนั้นแปลว่าเสียงแมงวี
นะ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ
ม้วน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 
โอ้ย เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า ห้า สาม หก หก ห้า นะคะ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สี่ ห้า หก หก สี่ นะคะ เอาไงก็เดี๋ยวพี่เค้กก็จะทิ้งอะไรรายละเอียดไว้ให้นะจ๊ะ